บ้านใครที่มีผู้สูงอายุ ผู้ป่วยแนะนำนี่เลยโชว์รูม Fasicare บอกเลยว่ามีครบจบทุกอย่าง เข้ามาด้านในก็จะเจอพี่ๆพนักงานที่คอยให้คำแนะนำสินค้า เริ่มเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ตรวจวัดสุขภาพ เช่น เครื่องวัดความดัน เครื่องตรวจเบาหวาน ที่วัดไข้ต่างๆ และนี่ก็เป็นรถเข็นหัดเดิน เก้าอี้นั่งถ่าย นั่งอาบน้ำ วีลแชร์ก็มีนะ ทั้งธรรมดาทั้งไฟฟ้า มีให้เลือกเยอะมากเลย โอ้โห หลากหลายรุ่นหลายฟังก์ชัน โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านขายยา มีทั้งขายปลีกขายส่งด้วยนะ แทบจะไม่ต้องไปไหนกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ บอกเลยว่าอันนี้ไฮไลท์เลยค่ะ เตียงผู้ป่วยมีทั้งไฟฟ้าและมือหมุน จะปรับนั่งปรับนอนได้หมดเลย Fasicare นำเข้ามาเองด้วยนะ วันนี้พาทัวร์คร่าวๆก่อน เพราะกำลังอยู่ในช่วงตกแต่งโชว์รูม ไว้โชว์รูมเสร็จแล้วจะมารีวิวให้นะคะ บอกเลยว่าปังสุดๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอ